ก่อนนอนนักเรียนควรจะคิดถึงอะไรถึงจะสอบ TOEIC ผ่าน เดี๋ยวมีคำตอบหลังจบคลิปนี้ครับ ใน choice เนี่ยมีคำว่า allocating dispatching creating แล้วก็ reviewing เฉลยเร็วๆ ตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog ฮะ มาดูจะศัพท์ทีละตัวกันเลยนะ เริ่มจากคำแรกครับ คือคำว่า allocate แปลว่าแบ่งสรรปันส่วน allocate แบ่งสรรปันส่วน เช่นเราบอกว่า the manager is allocating resources ผู้จัดการเนี่ยได้แบ่งสรรปันส่วนเพื่อให้มั่นใจว่าโปรเจกต์เนี้ยจะเสร็จทันเวลานะเว้ย allocate แบ่งสรรปันส่วนฮะ dispatch จะแปลว่าส่ง ส่งเอกสารส่งของส่งส่งรถไปรับก็ได้ เช่นเราบอกว่า after receiving the emergency call หลังจากได้รับสายด่วนสายขอความช่วยเหลือ they wasted no time in dispatching เขาไม่เสียเวลาที่จะส่งรถพยาบาลไปรับผู้ป่วยเลยนะ ไปรับผู้บาดเจ็บเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปฉันเสียใจแย่เลย dispatch แปลว่าส่ง dispatch ส่ง create สร้างสรรค์ เช่นบอกว่า she's creating a masterpiece หล่อนสร้างสรรค์งานชิ้นเอกด้วยสีชุดใหม่ของหล่อนเพิ่งซื้อมาเลยแพงมากล้านหนึ่ง review แปลว่าตรวจสอบหรือทบทวนฮะ review ตรวจสอบทบทวน เช่นเราบอกว่า the editor is reviewing the manuscript บรรณาธิการเนี่ยได้ทบทวนตรวจสอบต้นฉบับ เพื่อหาดูซิว่าครูเบิร์ตเนี่ยเขียนผิด grammar ตรงไหนไหม ถ้าเขียนผิดจะตบหัวให้เนี่ย มาดูโจทย์ของเรานะฮะ โจทย์ของเราเนี่ยมีคำว่า leadership ด้วย จริงๆ leadership มันจะแปลว่าผู้นำใช่ป่ะ แต่ในบริบทนี้จะแปลว่าผู้นำที่อยู่ในบริษัททุกคนเลย ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ เขาจะใช้คู่กับ is นะฮะ เขาบอกว่าฝ่ายผู้นำอาวุโสเนี่ย ตอนนี้กำลังทำอะไรบางอย่างกับแผนการโปรเจกต์ที่ได้รับมาจากทีม strategy development แสดงว่าน่าจะทำการตรวจสอบทบทวนอยู่ฮะ ตอบเป็นข้อ D dog จ้า allocating ยังไม่เหมาะ เพราะมันจะแปลว่าฝ่ายผู้นำเนี่ยได้จัดสรรปันส่วนแผนการจากแผนก strategy development มันไม่ค่อยเข้าใจนะ B boy ส่งก็ไม่ได้ เพราะจะขัดกับคำว่า from ส่งแผนการจากทีม strategy ไม่รู้เรื่อง creating สร้างสรรค์ก็ไม่ได้เช่นกันฮะ เดี๋ยวมาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์นะครับ ในโจทย์เนี่ยเราจะมีคำว่า currently แปลว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ฮะ currently ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ส่วนคำว่า senior แปลว่าอาวุโสฮะ ดังนั้น leadership senior หมายถึงผู้นำฝ่ายอาวุโสพวก ซี อี โอ ต่างๆ นั่นเองครับ เราแปลกันอีกรอบนะ คิดตามครูเบิร์ตได้ทัน เขาบอกว่าฝ่ายผู้นำอาวุโส ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบแผนการโปรเจกต์ที่ได้รับมาจากทีม strategy development ครับ มีเรื่องมาเล่านะฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าเจอร์มี่ เขาเนี่ยเป็นนักเขียนแผนที่ เขาตั้งใจไว้ว่าจะเขียนแผนที่ภูเขาที่ชื่อว่า Blue Ridge ให้สวยแล้วละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้ หลังที่หลังจากที่เขาเขียนไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็หมั่นไปทบทวนดูแผนที่ตัวเองเสมอด้วยความรักใคร่ฮะ ปรากฏมีอยู่วันหนึ่งหลานสาวของเจอร์มี่ชื่อไลล่า ชี้ดูว่า คุณน้าตรงจุดเนี้ยทำไมสวยจังเลยมันเป็นอะไรเหรอคะ เจอร์มี่เลยบอกเป็นหุบเขาแหละอุ้ยคุณน้าพาหนูไปเที่ยวสักวันได้ไหมหุบเขาตรงเนี้ยดูสวยๆ เจอร์มี่ก็บอกว่าได้ ปรากฏพอเจอร์มี่ดูไปดูมาเฮ้ยหุบเขาแห่งเนี้ยมันเหมือนเป็นรูปหัวใจเลยเนาะแล้วอยู่ตรงกลางเทือกเขา Blue Ridge พอดี เจอร์มี่ก็เลยนำไปบอกผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ปรากฏดังไปทั่วประเทศฮะ ใครๆก็ต้องไปที่หัวใจของ Blue Ridge ก็คือหุบเขาที่เป็นรูปหัวใจและอยู่ตรงกลางเทือกเขา Blue Ridge พอดิบพอดีเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า regularly review your goals จงทบทวนเป้าหมายของคุณอยู่เสมอฮะ not to question them. Question ในที่นี้เป็น verb นะ แปลว่ากังขา ไม่ใช่เพื่อว่ากังขาว่าเราจะทำได้ไหม but to reinforce reinforce แปลว่าเสริมสร้าง your path to achievement เขาบอกแบบนี้ครับว่า จงทบทวนเป้าหมายของคุณอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อสงสัยว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า แต่เพื่อสร้างรากฐานเส้นทางแห่งความสำเร็จของเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น เหมือนกับเจอร์มี่ฮะเขาไปดูแผนที่ของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อไปสงสัยว่าฉันจะเขียนเสร็จไหมเนี่ย แต่ดูเพื่อชื่นชม ดูเพื่อทบทวนว่าเฮ้ย เป้าหมายเราอยู่ตรงไหน อ๋อทำเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ต้องเขียนตรงนั้นตรงนี้ต่อ ปรากฏว่าเขาสังเกตเห็นหัวใจของภูเขาดวงนั้น แล้วทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังได้ เปรียบเสมือนกับว่าการทบทวนเป้าหมายของเขาเนี่ยทำให้ความสำเร็จของเขายิ่งใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ดังนั้นก่อนนอนครูเบิร์ตแนะนำแบบนี้ครับว่าหยิบโจทย์ TOEIC ขึ้นมาทำเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดี และให้นักเรียนหลับตาคิดครับว่า ถ้าเกิดนักเรียนได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนหรือ เก้าร้อย คะแนนตามที่หวังไว้ เราจะมีความสุขแค่ไหน ทบทวนทำแบบนี้ทุกวันฮะ แล้วเป้าหมายจะเป็นจริงได้เข้าสักวันหนึ่งเหมือนครูเบิร์ตครับครูเบิร์ตก็หลับฝันแล้วคิดว่าได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็มเช่นกัน ในที่สุดก็ได้จนได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ